สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และ EP นี้เราก็จะมา reaction MV เพลง All That Love ซึ่งเป็นเพลงของ Project Station และเพลงนี้ได้ชิมชังมินของโดมาชิงกิมาร้อง และมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงด้วย เราก็เลยคิดว่าจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า MV เพลงนี้จะเป็นไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3
What am I supposed to do? 잠들지 못한 밤, 텅 비어버린 맘, 자세도 굳혀보지만 What am I supposed to do? 가시돋친 my bed
โอ้ดีเจแบบดีจังเลยอ่ะ
파 도 치 는 my head 한숨만 토해내는데 눈을 감아도 마주치게 돼. 꼬리에 꼬리를 무는 초라한 내 기억들을 버리지 못 해.
คือเสียงเมนิชันคือดี
Oh my, oh my, oh my fault 되네요.
สุดๆ MV ก็สวย แบบ
What am I supposed to do without that love?
สวย
하루하루 깊어가는 맘의 별
สวยกว่าที่คิดถึงจริงเลยอ่ะ
무심하게 자리 잡은 맘의 겁 Without that love, without that love. What am I supposed to do? 견디기 힘든 매일 기대도 지친 내일 언젠가 괜찮아질까? What am I supposed to do? 어디쯤 온 걸까? 끝도 모를 이 길 솔직히 두렵기도 해.
โอ้ ยดีจัง
눈을 적시던 지난 후회는 하찮은 먼지처럼 아득히 흩어진다고 잊으려 해도 Oh my, oh my, oh my fault. 또다 시 와.
เออดีจังเลยอ่ะ
What am I supposed to do without that love? 하루하루 깊어가는 맘의 별 무심하게 자리 잡은 맘의 겁 Without that love, without that love. What am I supposed to do?
คือแบบ location สวยแล้วคนก็คือชังมันดีงามมาก
익숙해져 버린 짙은 외로움이 편한 줄 알았지. 정말 바보같이 내 곁에 있어줘. 너 없는 순간이 잔인한 시간이
อืม
You know it's killing me. 하루하루 깊어가는 맘의 무심하게 자리 잡은 Without that love, without that love, without that love. What am I supposed to do without that love? Without that love,
ดีจังเลย อะ
without that love. What am I supposed to do without that love? Without that love, what am I supposed to do without that love? What am I supposed to do? What am I supposed to do?
หลังจากที่ดู MV All That Love ของชางมินจบไปก็คือ ประทับใจทุกสิ่งทุกอย่าง ประทับใจเขามากๆ คือด้วยความที่ชางมินเป็นเมนของเรา อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะที่เรา bias เมน แต่เมน comeback ด้วยเพลงนี้ ก็คือดีงามจริงๆ เสียงของชางมิน คือไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่ผ่านมาดียังไง ตอนนี้ก็คือดีขึ้นไปอีก แล้ว ฉากก็สวย คอสตูมก็โอเคดีอ่ะ คือทุกอย่างมันลงตัวมากใน MV คือทั้งแสง ทั้งฉาก ทั้งอะไร คือลงตัว แล้วชางมินหล่อมาก คือตั้งแต่วันที่รู้ว่าโปรเจกต์เนี้ยจะเป็นโปรเจกต์เพลงของชางมิน เราก็ตั้งตารอคอยตลอด รอคอยเลยว่าต้องดูเพลงเนี้ย ต้องทำ react ดูกับทุกคน เพราะว่าเป็นอะไรที่คาดหวังมาก แล้วคือก็ไม่ผิดหวัง ชางมินก็คือดีงาม ดีงามสุดๆ ดีงามแบบเหนือสูงสุดแล้วอะสำหรับเรานะ คือนี่คือมาตรฐานสูงสุดของเรา แล้วไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยสักรอบ ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงทุกวันนี้ ก็คือไม่ผิดหวังเลยจริงๆ สมกับที่รอดูแล้วคือ แล้วมันดีอะไม่รู้จะพูดยังไง นอกจากคำว่าดี แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังแบบได้เรื่อยๆ คือฟังสบายๆ ไม่ คือมันจะ มีจังหวะแบบฟังได้ สบายๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรา อ้าวเผลอแป๊บเดียวมันจบละ ดูเพลินจริงๆนะ ยังไงก็ ขอฝากเพลง All That Love ของพี่ชางมินดงเวชิงกิด้วยนะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ช่อง YouTube Official ของ Project Station แล้วก็ฝาก เข้าไปดู MV ตัวก่อนๆนู้นของ พี่ชางมินด้วยนะคะ แล้วก็ของดงวชิงกิด้วย แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเป็น EP ที่เรา พูดด้วยความตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่า ความเมนคนแรกอะคุณ คือความเมน คนแรกแล้วเรา ก็ ดีใจอะที่ เขาออก MV ออกอะไรมาให้เราดู เพราะว่า ตั้งแต่เพลงช็อกโกแลตก็คือถือว่านานมากอะจนมาถึงเพลงนี้ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ กับเพลง All That Love ของพี่ชางมิน แล้ว สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากคำว่า บ๊ายบาย อันยอง